สวัสดีค่ะ วันนี้เข้าครัวทำกับข้าวนะคะ เมนูวันนี้มีลาบหมูแล้วก็นึ่งปลานะคะ นึ่งปลานิลกินกับข้าวเหนียว แล้วก็มีส้มตำนะคะ เมนูอาหารอิสานมาอีกแล้วค่ะ แอนญ่า มีคนช่วยทำนะคะ วันนี้ก็แอนญ่าเข้าครัวอีกเช่นเคยนะคะ ส่วนลิลลี่ก็นั่งตากไฟอยู่ตรงนี้เพราะว่าลิลลี่ก็หนาวเป็นนะคะ แมวก็หนาวเป็นได้อจ้าพี่น้องหูจักคือหยังนี่หมองใดอุ่นหมองใดนั่นเนาะแต่เวลาออกข้างนอกก็บ่ย่านหนาวดอก เวลาออกข้างนอกหนาวๆหิมะตกนี่บางเทื่อเอิ้นเข้าบ้านก็บ่อยากสิเข้า แต่พยายามเข้าบ้านนี่ก็นอนตากความร้อนจ้านอนตากเตาหน้าหน้าเตาไฟเลยแม่นบ่ลิลลี่แม่นบ่ แม่นบ่ลิลลี่แม่นบ่ หมูสับเหลือจากเมื่อวานนะ เมื่อวานไม่ได้ทำผัดผักหมดวันนี้ก็เลยแบ่ง ส่วนที่เหลือมาทำเมนูลาบหมูนะคะ ลาบหมูแบบบ่มีหนังหมูด้วยจ้ะพี่น้องเพราะว่าบ่ได้เอาออกมาเนาะ จะลาบแบบว่า บ่มีหนังบ่มีตับเลยจ้ะมื้อนี้ข้าวเหนียวกะ หนึ่งกำลังทำการหนึ่งนะจ๊ะข้าวเหนียวนะจ๊ะกำลังทำการหนึ่ง
Mm.
เอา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 อีหยัง
Oh, du sparker mig.
เอาอีหยังอีหยังคือเฮ็ดจังซั่น เอาอีหยังคือเฮ็ดจังซั่น แมว อืม เออ
Hun slikker det med foden.
โอเค เอา <laughs> Hello ฟาย say hi ฟาย say hi ก่อนลูก say hi ก่อนเหรอ
Nope.
Nope
Mm.
ฟายาวันนี้ไปอาบน้ำเลยนะลูกนะ พรุ่งนี้ไปโรงเรียนนะคะ ฟายาไปอาบน้ำฝาฟายาไปไปอาบน้ำเลย
Mor.
เออ เดี๋ยวค่อยดูปลานิลนะคะนี่พี่น้องจ๋าปลานิลนะจ๊ะมื้อนี้ได้ปลานิลมาสองตัวพี่น้องเพิ่งไปร้านแขกมาหลังจากที่เลิกงานเนาะจ้ะกะมันตัวน้อยมันก็เลยเอามาสองตัว ราคาว่าสิถามเขาจำบ่ได้บ่ได้ถามเขาซ้ำว่าราคาเท่าใดแต่คิดว่าน่าจะตัวละประมาณยี่สิบห้าโครนประมาณนี้นะเพราะมันตัวเล็ก อืมโอ้มันนั่งเป็นน้ำแข็งอยู่เดี๋ยวมันแช่ไว้ก่อน แช่ไว้ก่อน แช่ไว้อืมแล้วค่อยๆล้าง
Freja. Skal du ikke tage dem med i bad? Nej, Freja. Du kan ikke tage dem med i bad.
Nu henter du det hele. Ja.
ก็วันนี้แม่จะสอนแอนญ่าทำลาบหมูนะแอนญ่านะแอนญ่าวันนี้เราจะทำลาบหมูนะโอเค
อืม
ผักที่จะใช้ก็มีนี่นะ อันนี้ก็เป็นผักชีลาเออผักชีจีนพี่น้องผักชีจีนหรือว่าผักหอมป้อมเนาะโอ้ยทั้งเว้าทั้งไทยทั้งอิสานผสมกันต้องขออภัยนะจ๊ะเดี๋ยวนี้มันติดเว้าภาษาอิสานในคลิปแล้วจ้ะพี่น้องต้องขออภัยคนที่ฟังบ่ออกเด้อ อันนี้ก็สิเป็น เอามื้อนี้ขอเว้าอิสานกันแล้วกัน เป็นผักสะระแหน่นะจ้ากำละปกติเขาสิขายกำละสิบห้านะจ้ะพี่น้องแต่มื้อนี้มันเหี่ยวแล้วก็เลย เขาก็เลยลดให้สิบคน เอาเนี่ยผักเอิญ หอต้นหอม ต้นหอมพูดสิคะ
ต้นหอม
ต้นหอม ส่วนผักหอมป้อมผักซี่จีนนี่ก็สิบโคนจ้า ส่วนต้นหอมนี่ซื้อมาจากร้านค้าของฝรั่ง โอเค แอนญ่าปอกแล้วใช่ไหมแอนญ่าปอกแล้วก็ล้างล้างล้างแล้วก็แอนญ่าจะต้องหั่น
หั่นหั่นหั่น
หั่นหั่นหั่นเอาล้างก่อน แล้วก็หั่นล้างล้างล้างแล้วก็หั่นล้างทีละสองสามอันก็ได้ ล้างทีละสองสองอันสามอันเลยลูก ชาทุไทยไอกัง สปาฟอเวนใช่ไหม เนี่ยล้างล้างทาดีฮีเลยพออินกังเนี่ยอย่างนั้นอ่ะ ล้างทั้งหมดเลยครั้งเดียวจะได้ประหยัดน้ำอย่างนั้นอ่ะโอเค ปิดไว้ปิดน้ำเลย เนี่ยต้องทำลาบหมูอะลูก โอเค แม่ก็จะ เอาปลานี่นี่
Ej, what?
โอ้ ว้าวเสร็จแล้วปอกเสร็จแล้วปอกเกลี้ยงเลยอ่ะเอาหนูล้างก่อนแล้วก็ไปฝานนะหนูล้างก่อนนะลูกนะแล้วก็ฝานนะ เข้าใจไหมนี่ที่แม่บอกแอนญ่ารู้ไหมใช่ว่าต้องทำยังไง แต่ต้องต้องทำยังไงต่อ
Vaske, og så skal jeg med.
เนี่ย อ่ะโอเค อ่ะทำเลย
Nej, jeg kan ikke.
Nu prøv igen. Nu har jeg startet. Det er ikke svært. Måske vi starte hernede først.
Det er
ต้องทำอย่างนี้ก่อน ต้องทำตรงนี้ก่อน Ikke det hele. อ่ะลองทำตรงนี้ก่อน อืม อืมดูด้วยสิคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลุกขึ้นก่อนเขาไม่ได้เข้ากล้องเลยน่ะ ลุกขึ้นก่อน ลุกขึ้นก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋าวันนี้น้องฟายาอารมณ์ดีแล้วนะคะ หลังจากที่เมื่อวานก็โดนแม่ดุไปนะคะ แต่เมื่อวานตอนตอนค่ำๆตอนดึกนะคะ พี่น้องหลังจากที่กินข้าวเสร็จนะฟายาอ้วกอ้วกแตกอ้วกแตนอ้วก เป็น
Vil du holde for mig?
ไม่ค่อยสบายนะคะ ก็คืออ้วกสองครั้งตอนกลาง
Du skal holde.
คืน
Du skal holde.
เนี่ยโอเคอ้วกสองครั้งตอนกลางคืนพยาอ้วกใช่ไหม kaste op เหรอลูก อ้วกเยอะมากเลยอ่ะฟายาน่ะแม่ก็ตกใจนึกว่าเป็นอะไรแต่จริงๆแล้วก็คือเป็นโรคติดต่อนะเป็น น่าจะเป็นไข้อหิวาตกโรคหรือว่าเป็นอะไรก็ไม่รู้จักปอนเหวนะคะ จากจากโรงเรียนอนุบาลนะคะ มีเด็กน้อยเป็นกันเยอะมากป่วยนะคะ เป็นไข้ท้องเสียบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วฟายาก็ มีอาการท้องเสียนิดหน่อย แต่อ้วกอ้วกเยอะมากเมื่อวานนะ แต่ว่า วันนี้มนไปทำงานก็คอยถามข่าวนะว่าลูกเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าเด็กน้อยอยู่อยู่บ้านกับฝานะแกก็บอกว่า ไม่เป็นอะไรแล้ว ฟายาไม่เป็นอะไรแล้วใช่ไหมคะ kaste op igen หรือเปล่าอ่ะ เป็น kaste op ไหมอ่ะ
Ej.
ฟายา Har du det godt nu? โอเค โอ้ยมันสีบาดมือ เอามา stop เฮ้
Ja, jeg kan godt du.
Sidste gang นี่แหละเวลาที่แม่ดุก็คือเวลาที่แม่บอกว่าห้ามทำหรือว่ามันทำไม่ได้นี่ก็คือ ดึงดันที่จะทำอะไรประมาณนี้นะพี่น้องนะ ก็อยากลองนั่นแหละแต่ เมื่อวานที่โดนดูก็ย้อนว่าไอ้แม่ตักกับข้าวให้แล้ว ตักจังใดก็บ่พอทั้งที่ก็แม่ฮู้อยู่ว่า นางก็กินบ่หมดดอกแต่นางก็อยากได้หลาย นางอยากได้กับข้าวเยอะๆ แล้วก็อยากจะตักเองด้วยนะคะ
Mor.
เมื่อวานนะคะ ก็เลย
Hov.
เนี่ย
Mor, jeg gjorde den der.
อย่างนี้ก็
Den.
อีหยังอ่ะ โอ้เฮ็ดได้อีหลีอ่ะ ทำจนได้อ่ะ ต้องจับดีๆนะลูกนะ
Hvad?
<laughs> ทำได้ไหมอ่ะ
Ja, jeg kan godt.
ครัวรกมากเลยตอนนี้ยังไม่ได้เก็บนะเอาดูฟายาที่แม่ก็บอกว่าไม่ต้องทำไม่ต้องทำฟายาก็ไม่เข้าใจนะ เข้าใจยังเข้าใจค่ะ
Ej, Lille.
เข้าใจไหมคะ ฟายา du forstå ฟายา forstå ไหมเนี่ย Du forstå ไม่ไม่ไม่ forstå ไม่เข้าใจเหรอ อืมย่านแม่ด้า ย่านแม่ให้ อืม
Endelig skal i bad.
จริงๆแม่ไม่ได้อยากให้ทำตั้งแต่แรกนะเขาคืออยากลองทำนะคะ ลองทำแล้วแม่ก็ ที่มันทำไม่ได้แต่เด็กน้อยนะพี่น้องเนาะเขาบอกเขามีความเข้าใจอิหยังดอก เฮ็ดบ่ได้หรอกมันก็ยังก็ยังอยากสิคุ้มเฮ็ดน่ะนะ
Jeg uler mit hår.
Sådan der, mor.
โอเค ทีนี้เราก็มาเริ่มทำกันเลยนะลาบหมูนะเนี่ยนะ นี่วันนี้ก็ ลาบหมูนี่มันอร่อยอยู่แล้วนะทำได้ง่ายๆนะคะ งั้นย่ามันมีน้ำปลานะย่าเป็นคนๆเนี่ยอ่ะคุณดิปลา
Hvad fordi?
อย่างนี้นะ มุสกลี่ซีบ่ไม้ก่อนเอาประมาณนี้ลูกน้ำปลา อีง อ่ะใส่ลงไป ใส่ซีอิ๊วด้วยนะลาบหมูเราใส่ซีอิ๊วด้วยนะ อันนี้ใส่โอเค แล้วอันนี้หนึ่งช้อน ข้าวคั่ว อ่ะใส่ข้าวคั่วหนึ่งช้อนโต๊ะ
En ske.
เนี่ย หนึ่งช้อนโต๊ะ
En skefuld.
เนี่ย
Øh.
นั่นแหละโอเคใส่เลยลูก แล้วก็มะนาวบีบไปลูก บีบมะนาวไป บีบให้หมดเลยนี่ เนี่ย
Sådan der.
อือฮึ โอเคแล้วก็คนคนคน อย่าเพิ่งทิ้งนะมะนาวยังใส่ได้อีกคนก่อน โอเคใส่ได้ โอเคน้องย่าลองชิมดูสิ ลองชิมดูสิมันอร่อยยัง
Jeg skal lige blande en lille smule sådan der.
ลองชิมดูมันมันได้ยังมันขาดอะไรอ่ะ มันเหมือนลาบหมูที่แม่ทำไหม ใช่ปะ
En lille smule citron.
Må jeg?
เนี่ย
Må jeg?
Du kommer også op og hjælper.
Der er ikke meget i den her.
อ่าโอเคอ่าตรงนี้ นี่เอาให้หมด
Det kan jeg ikke, det sviger meget sådan.
Jeg vil, jeg vil også, jeg vil, jeg vil.
อ่ะไปอะ
Præsten.
ไปอะพาชุ
Ja, det.
<laughs> เอามันนี่แม่เห็นเอง นี่อย่างนี้อย่างนี้ไปอ่ะ ใส่ไปสิเลยนี่
Okay, jeg vil også prøve en anden.
ไหน nu det meget sviger nu det sviger โอเค เอา ใส่ลงไปใส่ลงไป แม่ใส่นะ
Tør det på mig?
Nej, jeg gør.
อือ
Nej, jeg gør.
โอ้โหผักเยอะมากพอแล้วพอแล้ว
Jeg vil gerne have mange grøntsager.
อันนี้บอกว่าใส่ให้หมดเลยแม่วาสันเอา
Nej, jeg her.
เอาใส่ให้หมดเลย
Sådan der.
Vi skal...
ลาบหมูยังผักหลายหลาย อันนี้เป็นคำขอของอันย่านะอันย่าบอกว่าใส่หมดเลยแม่มันอร่อยวาสันมัน
Mor skal så
ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ดูสิ
mor
Må jeg smage?
อืม
mor mor
ฮะ
skal jeg på, også på de.
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ
ฮะ อะไรนะ
แซ่บมากค่ะ
แซ่บมากค่ะ อะไรยังไง
อืม
ยังไงพายาพูดสิ ตัดเจด้วยนะ
Mere.
Mere?
โอเค
Det er varmt.
อันนี้นี่ผัก
Sådan.
Oh no.
ขานี่ผัก
L.
Lille.
กิน กินดีๆนะคะ เนาะดูดูเลย ใส่
Jeg vil gerne mad.